สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ เป็นวันหยุด เป็นวันอาทิตย์บ่ได้ทำงานพี่น้อง เลยได้เวลาโอกาสว่างแวะเข้ามาเล่นในบึงนี่หน่อยหนึ่ง ซึ่งสถานที่ตรงนี้ผมก็บ่ได้เข้ามาเล่น เกือบจะครึ่งเดือนแล้วมั้งครับ ประมาณเดือนหนึ่งบ่ ผมก็จำบ่ค่อยได้มาช่วงนั้น ใบไม้หรือว่าต้นบัวต้นนี้กำลังโผล่ครับ ช่วงช่วงที่ผมมาเที่ยวก่อน แต่ว่ามาออกมาเที่ยวนี้ ดอกบัวกำลังเริ่มบานครับ เป็นสีขาวพี่น้อง เป็นบัวจากธรรมชาติกำลังโผล่กำลังบานสวยงามเลยพี่น้อง ว่าสิพามาย่างเลาะเบิ่งนกเป็ด หรือว่าโตแคนาเดียนกูดอยู่ใน park หรือว่าสวนสาธารณะแห่งนี้ แต่ว่ามามื้อนี้รู้สึกเงียบๆพี่น้อง เบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มสวยงามขึ้นกว่าครั้งก่อนนี่หลายครับ ต้นแขม จักผมเอิ้นถูกบ่ถูก เพราะอยู่นี่มันคล้ายๆต้นแขมนะพี่น้องกำลังแตกขึ้นมาใหม่กำลังเขียว ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มมีสีเขียวเริ่มมีความสวยงามพี่น้อง เดี๋ยวเราย่างเลาะย่างเบิ่งเข้าไปทางใน มาเที่ยวนี่ค่อนข้างจะรกขึ้นหลายพี่น้องหญ้าค่อนข้างจะเขียวรก เบิ่งเป็นเงียบๆพี่น้องมื้อนี้บ่คือเที่ยวก่อนนี่เที่ยวก่อนมาเสียงแตกแซวๆเสียงนกเป็ดน้ำเสียงนกไอ้โตแคนาเดียนกูดนะครับบ่รู้ว่าจะเห็นโตเพิ่นบ่มื้อนี้เดี๋ยวย่างเข้าไปทางในไปเลาะเบิ่งนำกันพี่น้อง ต่างย่างเลาะย่างกินลมชมวิว เอาธรรมชาติบำบัดจิตใจเราเนาะพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงนกพี่น้อง โอ้หญ้าก็รกขนาด รู้สึกว่าเพิ่นบ่ได้มาตัดครับ มาครั้งมาครั้งนี้รู้สึกว่าจะรกขึ้นหลายพี่น้อง ปกติแล้วรัฐบาลเพิ่นสิมาตัดครับ อาจจะเป็นอาทิตย์ละเทื่อบ่หรือว่าสองอาทิตย์ต่อเทื่อเพิ่นจะเอารถมาแล่นตัด พอให้ประชาชนได้ย่างเลาะย่างเล่น ดอกหญ้ากำลังเริ่มแก่เพิ่นคือบ่มาตัดนี่เนาะ เอ้าปล่อยให้เป็นธุระของเพิ่นเนาะพี่น้อง <laughs> เราอย่าเราอย่าไปวุ่นวายนำเพิ่นเถาะคันเพิ่นว่างเพิ่นก็สิมาตัดให้เราเองแหละย่างเลาะเข้าไปทางในเบิ่งกันพี่น้อง มาเที่ยวก่อนโตแคนาเดียนกูดกำลังออกลูกน้อยหลายขนาดพี่น้อง แต่ว่ามาเที่ยวนี่รู้สึกเงียบๆบ่ได้ยินฮอดเสียงเพิ่นถ้าเกิดบ่พ้อโตแคนาเดียนกูดเราก็ย่างเลาะเบิ่งธรรมชาติกันเนาะพี่น้อง เพราะว่าธรรมชาติอยู่ในสวนสาธารณะแห่งนี้ ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์แรงพี่น้องโอ้มาเที่ยวนี่ค่อนข้าง หนาหูหนาตาขึ้นหลายพี่น้องผักตบผักต้นบัวต้นอันนั้น เดี๋ยวผมจะหาย่างเข้าเบิ่งมุมใดที่มันเข้าไปเบิ่งได้ เสียงกบฮ้องอบๆ <laughs> กบอยู่เมืองนอกก็ฮ้องบ่คือกันกับบ้านเราดอกพี่น้อง จักฮ้องแนวใด บ่ฮ้องอบๆเอบๆคือบ้านเราฮ้องกอดกอดจั่งใด ฮ้องปานเขียดตะปาด บ่รู้ว่าพี่น้องรู้จักเขียดตะปาดเขียดสะอาดบ่พี่น้อง <laughs> ผมก็เว้าไปตาม <laughs> จินตนาการของของซื่อเด้อพี่น้องอย่าโทษอย่าโพยกันเด้อ ธรรมดาคนเราเนาะบ่ได้เว้าเล่นเราก็บ่ม่วนพี่น้อง มาเที่ยวก่อนโต Canadian Goose เต็มเลยพี่น้องโตห่านโตอันนั้น มาเที่ยวนี่รู้สึกค่อนข้างจะเงียบ หรือผมออกมาสายเกินไปบ่ เพราะตอนนี้มันก็เป็นช่วงบ่ายแก่ๆแล้วครับ เป็นวันหยุดพักผ่อน นอนตื่นสายจักหน่อยพี่น้อง โอ้บัวกำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้องแต่เป็นบัวน้อยครับเป็นบัวบ่รู้ว่าบ้านเราเอิ้นบัวหยังบัวแบ้บ่ดอกจะออกสีขาวก็มีสีเหลืองก็มีแต่จุนี่มันยังบ่ทันออกดอกพี่น้องโอ้เสียงปลาบ่อนอยู่ใกล้ๆสงสัยเป็นปลาไนใหญ่พี่น้องบ่อนอยู่ด้านหลังแต่ว่าด้านหลังค่อนข้างค่อนข้างจะจับภาพลำบากครับเพราะว่ามันสะท้อนไปกับแสง มันจะเป็นบึงคือกันแล้วก็เป็นป่าบัวฝั่งทางนี้จะเป็นบัวหลวงพี่น้อง บัวหลวงกำลังเริ่มโผล่ขึ้นเต็มเลย เสียงปลาอยู่ในป่าป่าหญ้าบัวหลวงกำลังหงายใบพี่น้องกำลังโผล่เป็นบัวหลวงทางบ้านเราที่เขาเจ้ากินหมากกินหน่วยนี่แต่อยู่นี่คนแคนาดาเขาเจ้าบ่กินพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเรามาเก็บเอาแบบระรานเขาเจ้าหลายก็ผิดกฎหมายคือกันครับเพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในพื้นที่หรือว่าอยู่นำพื้นดินเป็นของรัฐบาลเบิดพี่น้องแต่ผมก็เคยผ่านไปผ่านมาแต่เก่าก็บ่เคยเข้ามาเก็บกินครับเป็นหมากเป็นหน่วยแก่หล่นถิ้มเบิดบรรยากาศค่อนข้างจะสวยงามเลยพี่น้องเบิ่งเต่างอยอยู่ทางนั้นเรียงกันเป็นแถวอาจจะเป็นเต่าคนละอย่างกับบ้านเราพี่น้องเพราะว่าทางนี้รู้สึกว่าจะเป็นเต่าหลังเกลี้ยงๆบ้านเราจะเป็นเต่าอีกชนิดหนึ่งเนาะเต่าอันนี้ค่อนข้างจะหลายพี่น้องผมไปหาตึกปลาหรือว่าไปย่างเล่นนำพาร์คนำหยังเห็นตลอดพี่น้องจะเป็นเต่าหลังเกลี้ยงๆบ่รู้เขาเอิ้นเต่าหยังก็คือบรรยากาศมื้อนี้ก็ค่อนข้างจะงามพี่น้องแสงแดดออกหน่อยหนึ่งบ่ถึงว่ากับร้อนครับถึงว่าจะเข้าฤดูร้อนแต่ว่าอากาศยังเย็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดมื้อร้อนก็ร้อนจนตับแตกอีหลีพี่น้อง ร้อนคักร้อนแน่ แนวเคยอยู่นำอากาศหนาวเนาะพี่น้อง มื้อใดร้อนร้อนลงมา อุณหภูมิแค่ประมาณสามสิบกว่าๆนี่ อยู่แคนาดาก็ถือว่าร้อนแรงเด้อพี่น้อง ผมก็แปลกอยู่คือกัน บ้านเราสี่สิบหรือว่าสี่สิบกว่าๆเรายังอยู่ได้เนาะพี่น้อง สี่สิบ สี่สิบเอ็ด แต่ว่าอยู่แคนาดา ถ้าเกิดความร้อนขึ้นมาในระยะ สามสิบสอง สามสิบสาม ขึ้นมานี่ ก็เป็นความรู้สึกที่ว่าร้อน ร้อนแรง ร้อนแบบบ่อยากไหวนะพี่น้อง บ่รู้เป็น เป็นแนวใด บางเทื่อผมก็นั่งคิดขึ้นหรือว่ามันเป็นตะเว็นเขาจะต่ำกว่าบ่ผมว่า <laughs> ที่จริงโลกเรามันก็ส่ำกันนั่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราค่อนข้างจะชินนำอากาศเย็น อากาศหนาว มันร้อนขึ้นมาส่ำหนึ่งเราก็ถือว่าร้อนแรงแล้วพี่น้อง ยิ่งพวกคนเขาเจ้า คนฝรั่ง คนอันนั้น เขาเจ้าค่อนข้างจะซอฟต์ไวขนาดพี่น้อง เจออากาศร้อนร้อนนี่เขาเจ้าเมื่อยแบบอ่อนล้าลงเลยนะ ก็น่าสงสารเขาเจ้าอยู่ แตกต่างจากคนเอเชียเรา ร้อนร้อนอากาศสามสิบสี่ สามสิบห้านี่ คนเอเชียเรายังออกลุยออกล่าตึกปลากันตะพึดตะพืออยู่ แต่ว่าคนเขาเจ้าก็ส่วน ส่วนน้อยพี่น้องที่จะออกตากแดด เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่อยากไหว ไปตากแดดหน่อยหนึ่งนี่เหงื่อฟาดออกเขาเฮ็ดอ่อนอุ้ยช่วยอยู่ <laughs> ร่างกายเขาเจ้ามันบ่คือกันกับคนเอเชียเราเนาะพี่น้อง โอ้ ทิวทัศน์บรรยากาศออกมาเที่ยวนี่ค่อนข้างจะสวยงามเลยพี่น้อง ถึงแม้ว่าสิบ่เห็นพวกสัตว์พวกไอ้โตห่านโตนกเป็ด แต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างจะ โอ้ อิ่มอกอิ่มใจพี่น้อง ลมก็เย็นเย็น สุดยอดบรรยากาศเลยมื้อนี้ ออกมาเที่ยวเทื่อใดก็ภูมิใจพี่น้อง เป็นยา ยาชูกำลังชนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง ธรรมชาติคือยาวิเศษ ที่พระเจ้าสร้างไว้ให้มนุษย์เรา ถ้าเกิดเราบ่ทำลายหรือว่าบ่เบียดเบียนธรรมชาติ ธรรมชาติก็ให้ความสุขสำหรับเราพี่น้อง เป็นความสุขที่เราบ่ได้กินเข้าไปทางปาก แค่สูดแค่เห็นสูดอากาศเข้าไปหรือว่าแค่เห็นจากสายตา เราก็ได้ความสุขแบบเต็มที่นะพี่น้อง แบบอิ่มหนำสำราญนะ เป็นความสุขทางใจ เป็นยาวิเศษอย่างดีครับ ธรรมชาติ พี่น้องผู้ใดเมื่อยล้า เบิดเหือเบิดแรงบ่มีกำลัง หรือว่าเมื่อยทางด้านจิตใจก็ลองลองหาออกเที่ยวออกเลาะเบิ่งเด้อพี่น้อง บ้านเราก็มีธรรมชาติ หรือว่ามีหม้องสวยงามคือกันครับ ก็งามบ่แพ้บ่แตกต่างจากต่างประเทศเพิ่น ต่างประเทศเพิ่นเราเห็นสวยงามก็เพียงแต่ว่าเราตื่นหูตื่นตาพี่น้อง มันแปลกหูแปลกตา ก็อาจจะมีบางจุดบางบ่อนที่งามกว่าบ้านเราก็แม่นอยู่ครับ เพราะว่าธรรมชาติเขาเจ้ายังอุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง แต่ว่าบ้านเราก็มีครับ หม้องที่สวยที่งาม หม้องที่น่าเลาะน่าเที่ยว ลองออกเลาะออกเที่ยวหาเก็บบรรยากาศเก็บธรรมชาติบำรุงจิตใจเราเบิ่งครับ ที่ผ่านมาผมเคยออกไปเลาะไปเล่น รู้สึกว่ามีเหือมีแรงมีกำลังวังชานะพี่น้อง รู้สึกว่าธรรมชาติเป็นยาวิเศษอย่างหนึ่งที่พระเจ้าสร้างไว้ให้มนุษย์เรา บำรุงจิตใจร่างกายและก็ความรู้สึกเราได้ดีพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนครับ เสียดายมาเที่ยวนี้บ่เห็นโตห่านฟ้าพี่น้อง สงสัยเพิ่นจะใหญ่เบิดแหละ เพราะว่าผมบ่ได้ออกเข้ามานี่ก็ประมาณ อาจจะบ่ถึงเดือนครับ หรือว่าเดือนหนึ่งบ่ผมบ่ได้เข้ามา เพราะมาครั้งก่อนลูกเพิ่นยังน้อยเพิ่นก็เลยอาศัยอยู่นำข้างตาฝั่ง อยู่ช่วงใกล้ๆฝั่งใกล้อันนั้น แต่ว่าตอนนี้ลูกเพิ่นใหญ่ เพิ่นก็อาจจะลุยลง บึง หรือว่าเข้าหากินในป่าลึก โอ้ บ่รู้ว่าเป็นรอยหยังนี่พี่น้อง ย่างเข้ามาบ่รู้ว่ารอยหยัง เบิ่งคล้ายคล้ายรอยกวาง บ่รู้กวางเพิ่นมา เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือรอยเต่าพี่น้อง บ่รู้ว่ารอยหยังผมก็สันนิษฐานบ่ถูก เพราะเพิ่นเป็นรอยซื่อ แต่ว่าเห็นรอยเพิ่นลงน้ำ หรือว่าเป็นตัวไอ้ อิหยังเกาะล่ะเพิ่นเอิ้น ตัววีเวอร์น่ะพี่น้อง บ่รู้เพิ่นขึ้นมาเฮ็ดหยัง รอยหมุ่นเต็มเลย แต่ว่ามามื้อนี้เงียบพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงกบ แต่ว่าหั้นบ่เห็นตัวกบ คิดอยากถ่ายตัวกบให้พี่ โอ้ สงสัยเป็นตัวบีเวอร์พี่น้อง เพราะว่ารังเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นขนง่าไม้เข้ามาเฮ็ดรังเต็ม สงสัยเพิ่นซ่อมแซมรัง ได้ยินแต่เสียงกบพี่น้อง ร้องโบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะอยู่แต่ว่าหั้น ร้องสงสัยอยู่ฝั่งพู้นมั้ง ตัวกบอยู่นี่ก็เป็นตัวกบสีเขียวเขียวพี่น้อง เสียดายผมออกมาเที่ยวนี้ผมบ่เห็น ถ้าเกิดเห็นจะถ่ายภาพให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ตัวเขียวคล้ายคล้ายคล้ายเขียดตาโอดบ้านเรานะพี่น้อง <laughs> บ่รู้ผมเอิ้นผิดหรือเอิ้นถูก เออ ห่านฟ้ากับนกเป็ดจักหายไปไสเบิดพี่น้อง อาจจะเป็นเพราะว่าผมออกมาตอนบ่ายเนาะพี่น้อง มันอาจจะหนีเข้าไปอยู่ในป่าใหญ่ก็บ่จัก เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะร้อนครับมื้อนี้ ต่างย่างเลาะย่างกินลมชมวิวว่าซั่นเนาะพี่น้อง เบิ่งดอกหญ้านี่พี่น้อง ที่ผมเคยเห็นอยู่ในการ์ตูนนะพี่น้องเพิ่นถ่ายทำลงในการ์ตูน ผมก็นึกว่ามันบ่มี เดี๋ยวต่อไปมันก็สิบานใหญ่กว่านี้พี่น้อง เป็นดอก ดอกผือบ่หรือดอกหยังผมก็บ่จัก เคยเห็นแต่ในหนังการ์ตูนพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามาเห็นของจริงก็ค่อนข้างจะสวยงามครับกำลังกำลังใหญ่ แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ยังบ่ทันได้บ่ทันได้บาน รู้สึกว่าจะเป็นทุ่นเป็นป้อมได้ดีพี่น้องเป็นป้อมเบ็ด เป็นดอกหญ้าเป็นธรรมชาติ เคยเห็นแต่ในหนังการ์ตูน โตมดเพิ่นใส่โดดข้ามคลอง <laughs> จินตนาการดีเขาเจ้าไปเฮ็ดสร้างเป็นหนังก็โด่งดังญ้อนพี่น้องญ้อนธรรมชาติ โอเคนะพี่น้อง เข้ามาครั้งนี้ก็หาเบิ่งตัวห่านตัวนกตัวนกเป็ดน้ำก็บ่เห็นพี่น้อง นกกระยางก็หายไปเบิด ถือว่ามากินลมชมวิว จะได้ขอจบภาพวิดีโอไว้ส่ำนี้พี่น้อง เพราะว่าวิดีโอค่อนข้างยาวไปตัดต่อลำบาก ดาวน์โหลดก็ลำบาก ขอบคุณทุกแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมที่ย่างเลาะย่างเที่ยวนำกัน เอาธรรมชาติบำรุงจิตใจเฮาเนาะพี่น้อง เอาไว้เจอกันวิดีวิดีโอหน้าพี่น้อง ว่าผมจะพาออกไปเลาะไปเที่ยวหาย่างเล่นแถวใดอีก ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเยี่ยมชม ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง เอาธรรมชาติบำรุงจิตใจเฮาครับ ธรรมชาติคือยาวิเศษอย่างหนึ่งที่พระเจ้าสร้างให้มนุษย์เฮาครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพี่น้องสำหรับวิดีโอนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สบายดี เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย ขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกๆคนที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมเด้อครับ เอาไว้เจอกันใหม่ครับคลิปวิดีโอหน้าว่าผมจะพาออกไปเลาะไปเที่ยวแถวใด ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับ บ๊ายบาย